กับการอยู่ในวงการดนตรีเนี่ยนะครับแล้วก็ดูแลศิลปินมามากมายเลยมีเหตุการณ์อะไรที่พี่ Frank รู้สึกว่าเฮ้ยเรา มองอะไรใหม่ๆเราจะมองแบบเดิมไม่ได้แล้วต้องมองใหม่
ต้องมองใหม่ๆครับคือทุกวันนี้ค่ายเพลง มันมีเด็กเก่งๆเติบโตขึ้นมาเยอะมากคือมันมีการแข่งขันสูงมาก คือศักยภาพแต่ละค่ายหรืออะไรเงี้ยก็รับได้ศิลปินในจำนวนจำกัด คืออีกอย่างหนึ่งถ้าอยากมองในอนาคตคือแบบว่า อยากให้เมืองไทยแบบ มี พวกมีเดียต่างๆอยากให้เขายอมรับศิลปินรุ่นใหม่ มากขึ้น คือผมเชื่อว่าในวงพี่เชื่อว่าในวงการเพลงไทยยังมีศิลปินดีๆแต่เขายังไม่มีพื้นที่เปิดโอกาสตรงนั้น
ๆอืม
เยอะมากคืออยากให้โอกาสพื้นที่กับคนเหล่า กับพวกน้องๆนักดนตรีเหล่านั้นครับ คืออยากเห็น community หนึ่งที่แบบว่า รวมศิลปิน หน้าใหม่
อืม
บางทีแบบว่าอยากให้เขาโตด้วยตัวเขาเองแล้วแบบว่าอาจจะมีสื่อช่วย support ให้สักนิดนึงคือทุกวันนี้มันก็ต้องพูดได้ว่าศิลปินวงหนึ่ง กว่าจะมีชื่อเสียงได้นะ มันก็ต้องมีหลายๆอย่างที่ support ทั้ง media ทั้งแฟนเพลงทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วงเล็กๆทุกวันนี้ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
อืม
คือ มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับวงดนตรีวงเล็กแล้วแบบว่าไม่มีอะไร support คือสุดท้ายเขาจะโตอยู่แค่ในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาจะโตไม่สุด ความฝันของเราคือแบบอยากเห็นเขาโตสุด อยากเห็นเขาแบบว่า วันหนึ่งที่แบบว่าเขาประสบความสำเร็จ แล้วแบบว่าเขาเริ่มจากจุดเล็กๆหรืออะไรเงี้ยครับคืออยากเห็นแบบเขามีผลงานที่แบบว่าคนทั่วไปยอมรับในวงกว้างอะไรเงี้ยไม่จำกัดอยู่แค่ดนตรีที่มันเป็นพื้นที่อิสระทางความคิดของเขาอยู่แค่ กลุ่มนั้นคืออยากให้มันมีพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งที่แบบว่า เป็นสำหรับพื้นที่คนดนตรีเลยแล้วแบบว่าเปิดใจรับฟังเพลงของกันและกันแล้วให้พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเขาสามารถต่อยอดทำงานในวงการเพลงต่อได้ไม่ใช่แค่เป็นศิลปินเขาอาจจะได้ต่อสายแบบว่าเป็นโปรดิวเซอร์เป็นคนแต่งเพลงเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับ music ดนตรีต่างๆทั้งหลายครับคืออยากให้ community ตรงนั้นมันเกิดขึ้นมาคือมันเป็นความฝันที่คิดอยู่เพราะว่าเด็กทุกวันนี้ที่ส่ง demo เข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือส่งมาเยอะมากแต่เราไม่สามารถ ประคองความฝันทุกคนได้หมด
เข้าใจ
แต่แบบว่า ถามว่าพอเวลาเห็นทุกคนเอา demo มาส่งที่ค่าย เด็กทุกมันแววตาของเขาที่เราสัมผัสความรู้สึกตอนนั้นน่ะคือทุกคนเขาตั้งใจมากอะ แต่บางคนมันไม่มีโอกาสคือเปอร์เซ็นต์ที่แบบแต่ละค่ายจะเลือกคือมันก็เป็นข้อจำกัดของทางค่ายที่แบบว่าเขาก็ต้องดู เรื่อง หลายๆอย่างทั้ง marketing องค์ประกอบโดยรวมโปรโมชั่นกับถ้าจะทำศิลปินวงใดวงหนึ่งหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องมีหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับซึ่งบางทีพื้นที่กลุ่มเล็กๆตรงนั้นน่ะของเด็กบางกลุ่มอ่ะมันยังไปไม่ถึง
องค์ประกอบ
ใช่
ทีนี้ผมถามนิดนึงว่ารู้สึกยังไงกับธุรกิจวงการเพลงในเมืองไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับเพราะว่า อย่างที่เราทราบกันเนี่ยเมื่อก่อนนะครับยกตัวอย่างเมื่อก่อนเนี่ย ศิลปินวงหนึ่งทำเพลงออกมาก็จะมีอัลบั้มแล้วแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจะกลายเป็นซิงเกิลแทนนะครับแล้วก็จะอาศัยตรงนั้นเนี่ยจากเวลาเล่นดนตรีเล่นคอนเสิร์ตนะครับอยากถามความรู้สึกว่าตอนนี้ คิดยังไงกับวงการเพลงไทยในปัจจุบัน
วงการเพลงไทยทุกวันนี้ถ้าถามว่า รายได้หลักทุกวันนี้มาจากอะไรคือทุกวันนี้มาจาก live show การเล่นสด คือการที่ เพลงทุกวันนี้คือยอดซีดีพวกอะไรทุกวันนี้คือเราไม่ต้องไปมองตรงนั้นแล้วคือซีดีทุกวันนี้มันเป็นเหมือนกับของพรีเมียมมากกว่าเป็นของสะสมสำหรับคนที่รัก
ที่รักเล็บวงนี้
จริง ใช่วงรักวงนั้นจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือยอดทุกวันนี้ เพลงไหนมันดังมันก็มีแบบยอด digital download เข้ามามันก็จะ ทำตัวเลขถือทำเงินให้เขาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าเพลงทุกเพลงมันจะดังได้หมดทุกวงไหมคำตอบมันยังไม่ใช่ คือทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่า ถามว่ามันมีค่ายเพลงเยอะไหมทุกวันนี้เมืองไทยค่ายเพลงเยอะมากแต่ศิลปินที่จะประสบความสำเร็จและจะต่ออายุได้นานแล้วแบบว่าใช้ เสียงเพลงเนี่ยเลี้ยงอาชีพเขาได้จริงๆหรืออะไรเงี้ย คือมันต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ทีนี้ก็เลยจะบอกว่าค่ายเพลงที่เกิดขึ้นมาอย่างที่เราทราบที่เรารู้จักและไม่รู้จักอีกมากมายเนี่ยต้องอยู่ได้เพราะศิลปินถูกไหมฮะ
ใช่ถ้าส่วนหนึ่งก็ต้องปัจจัยสำคัญคืออยู่ที่เพลง เพลงดีเพลงติดชาร์ต ทุกอย่างคือถ้าเพลงดียังไงแต่ว่าถ้าไม่มี โปรโมท
อืม
ไม่ได้ติดชาร์ตคนไม่ขอเพลงแฟนเพลงไม่ได้ตามไปดูโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างอ่ะมันจะเริ่มต้นจากเพลงฮิตติดชาร์ตทั้งนั้นเลย
ครับ
คือพอเพลงติดชาร์ตปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแบบ โปรโมชั่นงานทรงงานจ้างงานอีเวนต์อะไรเข้ามาคือมันสามารถให้ศิลปินวงหนึ่งอ่ะจากที่ไม่มีอะไรอ่ะมันสามารถต่อยอดได้
อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในการทำอาชีพนี้คืออาชีพที่เป็นก็คือArtist Relation หรือ AR นั่นเอง
ฮะ อะไรคือ สิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่เราได้อยู่ ใกล้ชิดกับ เสียงเพลงที่เราชอบศิลปินที่เราชื่นชม มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า น้อยคนที่จะได้รับโอกาสแบบนั้นแต่เราได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราได้มีส่วนร่วมในการกำหนด ทางเดินของเขาตั้งแต่ วันแรกที่เขายังไม่มีอะไรเลยจนวันหนึ่งที่แบบว่า เขาประสบความสำเร็จ มันก็เปรียบเสมือนเป็น อาชีพเรือจ้างไหมเป็นครูได้ไหม มันก็มีอาชีพคล้ายๆแบบนั้นเหมือนกันหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเพลงวงหนึ่งจะดีได้มันคือมันต้อง support กันหลายๆอย่างทั้งศิลปินทั้งค่ายหรืออะไรเงี้ยครับ อีกอย่างหนึ่งที่แบบรู้สึกโชคดีคือ ได้เจอแฟนเพลง แฟนคลับที่น่ารักหลายๆคนมาก คนที่แบบพร้อมจะฟังเพลงคนที่แบบว่า พร้อมจะไปดูโชว์สนุกกับโชว์ของพวกเราพร้อมที่จะไปฟังเพลงของพวกเราหรืออะไรเงี้ย คือวันใดมันมีอาจจะมีแบบกลุ่มนึงอาจจะไม่รู้จักเพลงของเราแต่บางทีเวลาเราไปเจอน้องแฟนเพลงแฟนคลับกลุ่มเนี้ย แล้วเขาร้องเพลงของเราได้อะ คือแค่นั้นถึงแม้จะมีคนรู้จักเพลงเราแค่10คนหรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับผมคิดว่าเวลาพาศิลปินไปออกงานหนึ่งอะคือมันคือความสุขแล้วอะที่ได้เห็นรอยยิ้มและเขาร้องเพลงของเราได้อะไรเงี้ยครับคือมันมีความสุขมาก สุขจริงๆครับ